เค สวัสดีทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้ก็มาสรุปการ update ใน GTA Online อีกแล้ว เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ แต่ที่เหมือนเดิมก็คือความห่วยของสัปดาห์นี้นะล้อเล่นนะ มันก็มี update ใหม่ แล้วก็มีข่าวมาแจ้งด้วยนิดนึงสำหรับไอเกม gta ภาค ห้า เวอร์ชันใหม่ที่มันจะลงให้ใน Next Gen Console หรือว่าพวก พี เอส ห้า หรือว่า Xbox อะนะ ก็สำหรับไอเกมใหม่นี้ แต่มันก็ไม่เชิงว่าเกมใหม่นะ แต่เอาเป็นว่าเป็น gta ภาค ห้า บน Next Gen Console เนี่ย มันจะลงขายหรือว่าเปิดให้เล่นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะ อีกไม่นานมันก็วางขายให้เราเล่นกันแล้ว แต่ว่าพวกรายละเอียดพวกเอ่อมันมี map ใหม่ไหม หรือว่ามีอะไรใหม่ภาพมันสวยแค่ไหน ยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ก็คือแบบว่ายังไม่รู้เลยเกมมันจะออกมายังไงนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมาเลย ก็เอาเป็นว่าต้องรอต่อไปนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่งงมากๆ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะในเกม gta Online ที่มี update เนี่ย ก็ของลดราคา มีรถตามที่เราเห็นนี่ Jester Classic คันนี้ผมชอบมากๆ คงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะ มันก็เป็น Supra นั่นเอง แล้วก็คันอื่นตามที่เห็นเลย ตามนี้นะ Neon นี่ผมก็ชอบเหมือนกัน คันนี้ก็แจ่มอยู่เหมือนกันนะ Entity เอ็กซ์ เอฟ ถือว่ามีของดีค่อนข้างเยอะสำหรับการลดราคา แล้วก็ธุรกิจที่ลดราคาสัปดาห์นี้มี Night Club นะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกของแต่งด้วยสำหรับธุรกิจ Night Club นี่ผมแนะนำเฉพาะคนที่มีไฮเรือดำน้ำแล้ว มีบังเกอร์แล้ว หรือเอาง่ายๆนะ อย่างน้อยมีไฮเรือดำน้ำก่อน แล้วค่อยซื้อ Night Club แค่นั้นนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นธุรกิจที่เน้น late game ซะมากกว่า แล้วก็มี Night Club อย่างเดียวไม่ไม่จบด้วย ไม่ต้องมีธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่นพวกธุรกิจ เอ็ม ซี อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าไปลองศึกษาดูนะ ธุรกิจ Night Club ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ซื้อมาแล้วต้องอัปเกรดต้องอะไรด้วยนะ แบบมันจบยากอะธุรกิจนี้ แล้วก็ของฟรีเหมือนเดิม ไลน์สำหรับคนที่มีเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปตามนี้ที่เห็น แล้วก็เสื้อฟรีอืมส่วนวิธีหาเงินในสัปดาห์นี้ก็แตกต่างจากวันอื่น แตกต่างจากสัปดาห์อื่นนิดนึงตรงที่ในสัปดาห์นี้ ในที่สุดนะ Rockstar มันก็ปลดล็อกไอ้รูปปั้นเสือดำมันเป็นเสือทอง แต่ว่ามันเป็นเสือดำ เออช่างมันเถอะ แต่เอาเป็นว่าเป็นสัปดาห์แรกในประวัติศาสตร์เลยที่ Rockstar เขาปลดล็อกให้ผู้เล่นที่ทำ heist เรือดำน้ำหรือว่า heist คาโยปาริโกเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อเจอเสือดำที่เป็นเป้าหมายหลักนะ ในปกติเนี่ยเราไม่มีทางเจอได้เลย เพราะว่าเขาไม่เคยปล่อยออกมาให้เราได้เล่นกัน แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเขาปล่อยให้เราได้เล่นแล้วแค่สัปดาห์เดียวนะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่าเราสามารถเจอเสือดำนี้ได้ในการแบบทำภารกิจ scope ครั้งเดียวก็เจอได้เลย แต่จะเจอครั้งต่อไปไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็มีโอกาสอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ทำภารกิจ scope ก็ไปทำนะ เราก็จะ scope หรือว่าดูกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จะเจอเสือดำเลย ถือว่าดีมากๆ มันขายได้ประมาณเกือบสองล้านอ่ะ ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่ขายได้แพงที่สุดในไฮส์เรือดำน้ำนี้แหละ แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มแค่ไหนผมคิดว่ามันเคยมีสัปดาห์หนึ่งมันบวกโบนัสให้กับเป้าหมายรองประมาณเกือบครึ่งหนึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ผมว่านั้นมันคุ้มกว่า เพราะว่าเราทำวนไปเรื่อยๆจะได้เงินเยอะกว่าแค่แบบสวดเสือดำแค่ ครั้งเดียวเนี่ยนะ ส่วนโบนัสเงินอื่นก็มีสำหรับธุรกิจไนท์คลับสำหรับคูณสามนี่มันเป็นแค่ popularity นะ มันไม่ใช่ภารกิจขายที่เป็น sales mission อะไรอย่างนั้น ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับโบนัสในไนท์คลับอันเนี้ยที่ดีจริงๆก็คงมี Client Jobs อันเนี้ยนะ มันก็เป็นภารกิจที่คล้ายกับ วี ไอ พี Work แต่ว่ามันต้องใช้รถเทเลไบแล้วก็ต้องใช้ไนท์คลับด้วยแบบมันต้องลงทุนแบบโคตรเยอะโคตรแพงก่อนที่จะได้ทำ Client Job เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อะที่ดีจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีcomplain ก็คงจะเป็น Motor Wars อันเนี้ยนะ มันมีโบนัสมาประมาณเป็นเดือนนึงแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นหมดโบนัสอันนี้แล้วนะ ก็ถือว่าอืมลาก่อย แล้วก็ update เพิ่มเติมในนี้ Rockstar เขาบอกว่าในสัปดาห์หน้าหรือว่าอีกเอออีก เจ็ด วันนั่นแหละประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเดือนนี้พฤษภาเขาจะมี update ใหม่ก็จะมีแบบว่าโหมด Deadline อันใหม่ Survival อันใหม่ Stunt Race อันใหม่ ถามจริงนะว่าใครแคร์บ้าง ไม่ค่อยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาอยากได้พวกรถใหม่หรือว่า heist ใหม่อะไรอย่างนี้ซะมากกว่า แต่เอาจริงๆนี่เขาคงไม่ update อะไรอย่างนั้นแล้วแหละ จนกว่าไอ้เกมเวอร์ชันใหม่จะออกในเดือนมิถุนายนเอ้ยพฤศจิกายนนี้นะก็อีกประมาณ ห้าหก เดือนนี้ เพราะงั้นเนี่ย update ใหญ่ๆเนี่ยคงจะต้องรอไปก่อนนะ เพราะว่ามันมีอีเวนท์ที่สำคัญกว่าก็คืออีเวนต์เปิดตัวเกมใหม่ เวลาจะเรียกเกมใหม่เนี่ยมันก็แปลกๆนะ เพราะว่ามันเป็นภาคเก่าเกือบจะ สิบ ปีมาแล้วเนี่ย แต่ก็เอาเป็นว่าตามนี้นะ ถ้าใครชอบ สาม โหมดนี้ Deadline Stunt Racing แล้วก็ Survival เนี่ยก็เดี๋ยวมันก็ update เข้ามาในสัปดาห์หน้า แต่เป็นว่าถ้าชอบการ update สั้นๆง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์มานะถ้าเรางงตรงไหน แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอตัวไปฟาร์มรูปปั้นเสือดำก่อนและไปเจอกัน บ๊ายบาย